สวัสดีครับเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย อันนี้กะเพิ่งใส่บาตรแล้วเมื่อเช้านี้นะครับเมื่อกี้นี่ครับ มาบินพามาบิณฑบาตอยู่ครับก็ได้ใส่บาตรทำบุญทำทาน ทำบุญเนาะแต่ค่ะถ้าเป็นทำทานเขาก็ต้องการบริจาคการ ให้เป็นสิ่งของแม่นบ่ครับประมาณทำบุญทำทำทานทำบุญกับใส่บาตรเนาะ มาเว้าถึง ถ้าผู้ใดได้ฟัง อันที่เฮาลงบอกว่า สองหก ก็ต้องกลับสองเก้านำเด้อครับอันตัวเน้นว่าให้กลับเนาะ มาอีหลีครับสองเก้าเฮานี่ นี่ละ มันเป็นแบบว่า สอบมาขาช่องนี่เนาะ ให้ ให้สองสองหกออกสองเก้า ให้ห้าหกออกให้ห้าเก้าออกห้าหกก็นี่แหละครับที่ว่าตัวเน้นว่าสองหกให้กลับสองเก้านำ ถ้าผู้ใดได้ฟังคลิปนะครับจะมีบอกว่าให้กลับตัวนี่ครับ ก็มาอีหลีเด้อครับผมมาอีหลีถ้าผู้ใด ซื้อตามก็ ถ้าผู้ใดซื้อตามคอมเมนต์ไว้เป็นกำลังใจเลยเด้อครับคอมเมนต์ว่าเออได้บ่ได้จังซี่เนาะให้เป็นกำลังใจว่าเออ ยังมีคนตามนะครับผม เฮาก็รู้สึกดีนะครับรู้สึกดีมีกำลังใจ ว่านี่ครับมาเว้าถึงฮานอยเจ็บใจกันจักหน่อยครับ ถ้าสายหลุดก็คงจะโอเคหมดนะครับเนาะถ้าสายหลุด เฮาจับสองไว้ เฮาจับสองหาโตหมู่ว่านนี่ครับ เฮาจับสองหาโตเลย สองนี่มาสามน้อยเลยนะครับ มาหอดเล่าเลยเลยครับ เล่าเฮาไปเขาเล่าบ้านนอกเนาะแปดสองตัวแดงไปเขาเล่าบ้านนอกส่วนเล่าในเวจะเป็นสองเก่าแต่ถ้าผู้ใดกลับ สองหกที่เฮาบอกอ่ะ ก็จะเขานะครับสองหกก็เป็นสองเก่าเก้าสองเฮาต้องซื้อหวยเฮาต้องกลับนะครับ ซื้อหวยเฮาก็ต้องลงทุน ซื้อหวยก็ต้องมีความเสี่ยงแล้วก็มีเงินลงทุนก็เหมือนกับลงทุนเสี่ยงไปครับวัดใจกันว่าถูกบ่ถูกเขาบ่เขารวยบ่รวยครับ ถ้า แนวทางของทั้งช่องเฮาก็คือว่า ต้องมีทุนนะครับทุนตามมันนำนะครับผม อย่างเช่น สังเกตเบิ่งนะครับถ้าผู้ใดเล่นไปหอด สามลัดกับเขาเนาะเขาสองลัดสองมือเลย บางที่ก็ไปลาว วี ไอ พี นะครับบางที่เนาะ บางที่ก็ไปดาวครับ แต่ก็เป็นเพียงแนวทางถ้าผู้ใดบ่มีตัวเลขหรือว่าแม่งมักในตัวเลขก็ เล่นได้เบิดนะครับตัวเลขมันสะอาดสามารถออกได้เบิดเนาะ มา มาเจ็บใจครับ หัวน้อยพิเศษออก ศูนย์ห้าสอง ห้าสองเฮาบ่ได้เจาะ มันออกย้อนเนาะ ออกย้อนเพราะว่าเมื่อวานนี่เขาก็มีหามีอยู่ครับสองห้าห้าสอง ออกย้อน เจ็บใจครับ ส่วนล่างออกหกหก หกหกนี่เขาก็รุดอยู่แล้วเนาะรุดบ่มีครับ ส่วน ฮานอยปกติออกเก้าบนออกเก้าห้าศูนย์ ล่างออกเก้าสอง เก้าสองสองเก้า สองหกเพราะว่าเขาให้เด่นเมื่อวานนี่ก็คือ แปดกับสองตัวเด่นเมื่อวานแปดกับสอง สายหลุดเข่าหมดครับแต่ว่า สายเจาะ ก็หลุดเนาะแต่ว่าถ้าผู้ใด ที่เน้นไว้ว่าสองหกสองให้ให้กลับน้ำเด้อครับให้สองหกเป็นสองเก้าน้ำแต่ว่าซื้อหวยก็ต้องกลับอยู่แล้วเนาะ ก็ถ้าผู้ใดเฮ็ดตามก็ถูกนะครับข้อนี้เนาะฮานอยปกติปกติเนี่ย ส่วน วี ไอ พี เก้าแปดแปด เก้าแปดตัวแดงเข้าไปไปไปอยู่ข้างในครับ แปดแปดกับเบิ้ลเนาะ แปดกับมาแต่ว่าเขาก็เจาะบ่เขาครับ มาเบิ้ลเขาก็เจาะบ่เขานะครับ ส่วนล่างออก สองหนึ่งสองหนึ่งกับบ่มีครับ วี ไอ พี เนาะ เจาะไว้ห้าตัว มาสามตัวตัวที่เขาบ่มีเลยครับบ่ได้เจาะไว้หนึ่งสองเขานี่ตัวเด่นเขา ส่วนลาวครับ ลาวออก แปดสองเก้าเก้าเจ็ด เขาลาววันนอกตัวแดง ส่วนถ้าผู้ใดซื้อในเว็บถ้ากลับสองหกเป็นสองเก้าเก้าสองกับเขานะครับถ้าผู้ใดกลับเนาะ ถ้าผู้ใดกลับ ไปต่อลาวกับเขาอยู่ ทางเมืองนอก เขาเล่นลาวลาวห้าโตหรือลาวสี่โตคอมเมนต์ไว้ ให้ในเด้อครับผม ลาวลาง บางบางเว็บ ในเว็บเขาจะเป็นเล่นสี่โต ส่วนลาวบ้านนอก ในเมืองไทยนี่เขาจะเล่นห้าโต แต่ว่าต่างประเทศบ่รู้ว่าเล่นสี่โตหรือห้าโตครับ ฝากให้กำลังใจกันไปครับรับชมกันไปนะครับมา ยี่กีบวกล่าหุ้นวันศุกร์ขอให้มีความสุขวันศุกร์มื้อนี้ครับ วันที่สิบแปดธันวาคมวันศุกร์ ยี่กีบวกล่าหุ้นหกกับแปดครับ หกกับแปดจัดไปครับถ้าผู้ใดมักแนวทางตั้งแต่ แหลกๆแหลกๆมาลูด เล่นตั้งแต่หุ้นแรกๆครับถ้าบ่เข้าก็เฮาก็ต้องมีทุนตามครับถ้าตามแล้วพอเข้าแล้วก็หยุดประมาณนี้นะครับแนวทางของทั้งช่องเฮาเนาะก็เหมือนกับฮานอย พิเศษ วี พี ปกติเข้าแล้วก็หยุดครับ มา มืออื่น มือนี้ครับ ฮานอยประจำงวดวันที่สิบแปดธันวาคมวันศุกร์ ตัวเด่นเฮา เก้า คำนวณได้เก้าเก้ากับศูนย์ครับตัวเด่น เก้ากับศูนย์ มา ตัวแดงตัวแดงตัวเน้น เก้าสี่ เก้าห้า ตัวแดงตัวเน้นเก้าสี่เก้าห้าเก้าจับคู่มากก็จะมีเก้าหนึ่ง เก้าแปด เก้าเก้า แปดแปด มันจะเป็นยังไงเด้อมื้อนี้ครับผม นี่แหละครับ เก้าสี่เก้าห้า เก้าหนึ่งเก้าแปด เก้าเก้าแปดแปด นี่แหละครับผม มา ต่อกันเลยครับ มื้อนี้บ่ต้องกลับหรอกครับ กลับตัวหนึ่งเด้อครับ มาศูนย์ครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์เก้า ศูนย์เก้านี่ขอให้กลับศูนย์หกไว้ตัวเดียวครับ ตัวเดียวที่กลับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์เก้ากับศูนย์หกนำเด้อครับศูนย์หกหกศูนย์ ตัวกันครับ สองหก กับสามหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์เก้า สองหก สามหก ตัวกันครับ รอลุ้นกันตอนเย็นครับว่ามันจะเป็นแนวไหนเนาะครับเพราะ มื้อนี้ ก็ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆครับ เป็นเพียงแนวทางเลือกอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมฝากให้กำลังใจดูกันไปด้วยนะครับผมเนาะ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยกดไลค์กดไลค์ติดตามกันไว้นะครับผม มา จับสามตัวครับ สามตัวศูนย์ เก้าสี่ สี่เก้าสี่ สี่เก้าห้า อีกตัวหนึ่งครับ สามศูนย์เก้า ขอให้วันนี้วันศุกร์ ขอให้เข้าสามตัวนะครับอาทิตย์หนึ่งเขาต้องมีสักครั้งหนึ่งนะครับเนาะสามตัวตรงๆแต่ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับผมแนวทางนะ ถ้า เลขก็ต้องพี่เขาไม่หลุดถ้าเลขหลุดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผมเนาะ ขอโทษขออภัย ก็ยังอยากให้เขามารับชมเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าแล้วครับ กับแนวทางทั้งช่องเฮาช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย อันนี้ก็กำลังเริ่มแล้วครับตะเวนตะเวนกำลังจะขึ้นแล้วผู้ใดยังหนาวอยู่ก็อย่าลืมห่มผ้า จิกลับมาบ่สบายอีกอัน มันรู้สึกว่ามันอันอากาศมันเปลี่ยน อันเดี๋ยวสิกลับมาบ่สบายอีกแล้ว อันนี้ก็อ่านชมสวนมะนาวกันจักหน่อยครับเป็นธรรมชาติเขียวๆกันไปนะครับผมเนาะ กับดู อาจจะมองไม่เห็นนะครับมันประมาณว่าแสงมันเริ่มเข้าแล้วครับ ก็จะมา ฝากลากันไปครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆปังๆกะ ลงเลขก็อยากให้เข้าทุกมือนะครับผมจากลากันไปเดี๋ยว พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ